สเปค Lenovo Legion Phone ใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า Plus ให้ RAM จัดหนัก สิบหก กิก พร้อมหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ กล้องหน้า Pop-Up ข้างเครื่อง มีชาร์จเร็ว Dual สี่สิบห้า วัตต์ สเปค Lenovo Legion Phone ใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า Plus ให้ RAM จัดหนัก สิบหก กิก พร้อมหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ กล้องหน้า Pop-Up ข้างเครื่อง มีชาร์จเร็ว Dual สี่สิบห้า วัตต์ ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศยืนยันการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงเกมมิ่งรุ่นแรกของทาง Lenovo อย่าง Lenovo Legion Phone ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการยืนยันฟีเจอร์เด่นที่น่าสนใจออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ คือมีหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ สำหรับชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยครับ พร้อมกับใช้ชิปเซ็ตเรือธงรุ่นล่าสุดอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Plus โดยคาดว่าจะให้ RAM จัดหนักถึง สิบหก กิก ให้กล้องหน้า Pop-up ที่ซ่อนอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง พร้อมแบตเตอรี่จุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็ว Dual สี่สิบห้า วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Lenovo Legion Phone เตรียมที่จะเปิดตัววันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยจะตรงกับวันเปิดตัวของ อาร์ โอ จี Phone ทรี สมาร์ทโฟนเรือธงเกมมิ่งจากทาง ASUS ด้วยครับ เรียกว่าท้าชนกันเห็นๆเลยทีเดียวนะครับ